สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูเห็ดที่หัวนาตัวเองนะคะ พี่น้องมาเลี้ยงวัวด้วยดูเห็ดด้วย เจอพอดีค่ะพี่น้อง แต่ก็โรยแล้วค่ะ พี่น้องโรยลาแล้ว นี่ค่ะโรยลาแล้วใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ปล่อยให้เขาเป็น เชื้อพันธุ์ต่อไปเนาะ เนี่ยโรยลาแล้วพี่น้องอุ้ยดอกบานเบ้อเร่อเท่อเลยแต่ใช้ไม่ได้แล้ว ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละให้เขาเป็นเชื้อต่อไปในปีหน้า แต่ดอกนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ มีสองดอกมีสามดอก ดอกหนึ่งดอกตุ่มอยู่ด้านโน้น อันนี้ก็โอ้เกือบจะไม่โอเคแล้วนะเนี่ยโอเคอยู่เดี๋ยวจะเอาไปปิ้งปิ้งแล้วก็จะไปป่นพริกดิบเนาะอร่อยสุดยอดนะโอเคใช้ได้อยู่ แล้วเราเด็ดขามันออกสักหน่อยก่อน ให้มันเป็นเชื้ออยู่ด้านนี้ ปีหน้ามันจะได้มาเกิดใหม่อีกเนาะ โอ้ย ปิเลยพี่น้อง ปล่อยให้มันเป็นเชื้ออยู่ตรงนี้แหละ อ่ะมันใช้ได้ไหมโอ้มันใช้ไม่ได้แล้วพี่น้อง ใช้ไม่ได้ค่ะ ปล่อยให้เขาเน่าอยู่ตรงนี้แหละ ปีหน้าเขาจะได้มาเกิดใหม่อีก แต่เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ด้านโน้นอยู่ค่ะ นี่ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ เน่า เราปล่อยเขาอยู่อย่างนี้แหละเนาะ ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้แหละ ปีหน้าเขาจะได้มางอก โอ้ยแม่ เหยียบน้ำเหยียบเยี่ยว มันเป็นน้ำเหยียบเยี่ยวโอ้เจ็บแสบนะพี่น้อง เดี๋ยวเรา เอากบเชื้อเขาไว้ก่อนนะคะโน่นโน่นดอกหนึ่งอยู่ด้านโน้นค่ะโน่นพี่น้อง ดอกนี้ก็โอเคอยู่นะ ฝนตกบ่อยแต่ตกไม่แรงตกไม่หนักก็เลยไม่มีความชุ่มชื้นของดินนะคะ ของต้นไม้ใบไม้ มันก็ไม่ได้เน่าสลาย มันก็ไม่มีเชื้อ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ